แพะอยู่คอกนี้ก็เมื่อคืนงูเหลือมกินจากคอกนี้แล้วก็เลื้อยข้ามไป ก็จะข้ามส่วนนี้นะครับข้ามไปทางส่วนนี้แล้วก็ไป นอนอยู่ฝั่งนู้น ดูตัวนี้ความยาวสี่เมตรกว่าก็เกือบเกือบห้าเมตรนะครับเป็นงูเหลือมไซส์ใหญ่ แล้วเขาจะอยู่ได้กี่วันเขาจะอยู่ได้กี่เดือนย่อยหมดไหมกระดูกหนังขน <coughs> เขาแพะ อ่ะมาไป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 มา บางยาพามาดู ให้ให้
Hello.
ฮัลโหล อ่ะมามาดู ตรงนี้เป็นกรงงูเหลือมนะครับเป็นคอกงูเหลือมที่เราทำไว้ มามาดูกัน โอเคอัสสลามุอะลัยกุมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับสวัสดีพี่ๆที่ดูคลิปนี้อยู่วันนี้วัน ว่างนะครับวันนี้วันว่างวันที่สามสิบ มิถุนายนนะครับก็บางยาจะพาพี่มาดูที่บ้านบางยาวันนี้บางยาเอางูเหลือมตัวที่กินแพะเอามาเก็บไว้ที่นี่ที่บ้านนะครับเพื่อ ศึกษาหลายๆอย่างที่บางยายังไม่รู้แล้วก็ หลายๆท่านก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่างูเหลือมที่เขากินแพะมาที่บางยาทำคลิปไปก่อนหน้านะครับแพะมันใหญ่ตัวขนาดสี่สิบกิโลแล้วเขาจะอยู่ได้กี่วันเขาจะอยู่ได้กี่เดือนย่อยหมดไหมกระดูกหนังขน <coughs> เขาแพะออกไหมเดี๋ยวรอลุ้นกันดูอ่ะไปบางยาพาไปดู โอเคก็ในนี้มันมีตัวที่กินแพะอยู่นะครับพี่อาดูคันชัดๆนะครับดูดีๆนี่ ท้องป่องเท่าต้นมะพร้าวอยู่นั่นคือตัวที่กินแพะที่บางยาไปย้ายมาจากบ้านของชาวบ้านนะครับ ถ้าเกิดเราย้ายรุนแรงนะครับย้ายรุนแรงก็จะทำให้งูท้องแตกตายได้นะครับนั่นคือหนึ่งสิ่งที่ต้องรู้ในการเคลื่อนย้ายงูที่อิ่มอยู่นะครับก็สรุปว่าตัวนี้สี่วันแล้วนะครับสี่วันแล้วที่ ย้ายมาจากบ้านที่กินแพะ นะวันนั้นเราย้ายกันมาก็สรุปว่างูไม่ขย้อนนะครับงูไม่สำรอกไม่อ้วกนะ ก็เขายังนอนอยู่สบายดีนะครับยังนอนอยู่สบายดี เอาใจช่วยกันนะครับเอาใจช่วยกันว่าตัวนี้ จะรอดหรือจะร่วงนะครับกี่วันกี่เดือน เขาถึงย่อยหมดนะครับมันเป็นความรู้ที่เราต้องรู้กันจริงๆศึกษากันจริงๆว่าถ้ากินแพะตัวสี่สิบกิโลอยู่ได้กี่เดือนนะครับกระดูกย่อยไหม หนังขนย่อยไหม เขาแพะมันจะออกมาเป็นรูปยังไง เราก็ต้องรอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับรอติดตามกันไปเดี๋ยวยังไงบางยาจะมา อัปเดตให้ดูนะครับผ่านไปอีกสัก อาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันให้ดูนะครับดูตัวนี้ความยาวสี่เมตรกว่าก็เกือบเกือบห้าเมตรนะครับเป็นงูเหลือมไซส์ใหญ่ ที่กินแพะ สี่สิบกิโลก็ถ้าเป็นเด็กสิบขวบน่าจะไม่เหลือนะครับน่าจะไม่เหลือ โอเค ก็วันนี้บังยาพามาให้ได้รู้กันนะครับ พามาให้ได้รู้กันว่างูที่เราย้ายมามันยังไม่ตายผ่านไปสี่วันนะครับ แต่ก็ต้องศึกษากันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แพะที่ตายแล้วอยู่ในท้องมันจะอืดพองขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วเราจะมาลุ้นกันว่ามันจะไปกดตรงตรงกระบังลมทำให้งู เดี้ยงไปก็ไม่แน่นะครับ หรือมันจะย่อยไปเรื่อยๆ อีกกี่วันกี่เดือนนะขนแพะเขาแพะกระดูกแพะอยู่หรือหมดนะครับ รอลุ้นกันดูเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะพี่อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับ